สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าวันนี้ผมก็จะพาน้องคิมนะพิตตี้ อ่าไปตามหาน้องชเวงมันเครงนี่เป็นพิตตี้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องย้ำพิตตี้หน่อยเออ ก็อ่า อย่างที่รู้ๆกันนะว่ากิจกรรมครบรอบสี่ปีก็เป็น volume สี่นะแหมมันโยงใช่ อืม อันนี้เป็นของอ่า ครบรอบฉลองสี่ปีใช่ไหมส่วนกิจกรรม อ่าเป็น คาโต้นะ อ่า ละเอียดหน่อย อันนี้ถ้าหากว่าสุ่มได้ก็จะได้ตัวเขามาใช่ไหมกาโต้ อ่าแนะนำนะถ้าหากว่าได้ซ้ำจนถึงห้าสิบเนี่ย พยายามเก็บ memory ของเขาจริงๆไว้นะเพราะรู้สึกว่าเขาจะสามารถเปิดยังไงอ่ะ อี เอ็กซ์ ได้นะ อ่าผมพาไปดูตรงนี้หน่อย อ่ายกระดับเออมายกระดับนะก็ใช้สามชิ้นนะก็ปกติ ผมยังไงอ่ะ ที่เราทำได้ก็สามดาวอยู่เลยนะก็พยายามถ้าได้ซ้ำมาเอาไปแลกนี้ก่อนแล้วค่อยเอาเมม เอส เอส จากกิลอ่ะไม่อัพตัวเขาก็ได้นะได้ได้สองสามดาวก็แล้วแต่นะอืมอันนี้ผมเห็นอย่างนี้นะถ้าว่าเข้ามาเป็นตัวฟรีเลยนะตัวที่เราไม่ต้องสุ่มอ่ะนะ โอเค ส่วนกิจกรรมอยู่ตรงนี้ ส่วนกิจกรรมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อืมแล้วก็ไปแลกเอาอ่าจากบิงโก อันนี้หรือเปล่า อ่าบิงโกอันนี้ อันนี้ผมมันเหมือนกับมันจะ เล่นได้เพิ่มอีกหลายๆครั้งนะไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งก็น่าจะประมาณสามครั้งนะ แล้วก็ถ้าแรกครบห้าแถวจะได้การ์ดนี้มาผมไม่แน่ใจว่าไอ้การ์ด อี เอ็กซ์ ของอ่าคาโต้จะอยู่ในนี้หรือเปล่านะแต่น่าจะอยู่แหละเออเหมือนเขาจะมาแจกอ่ะอืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่าเรียงเรียงก็ก็ประมาณนี้นะ อือฮึ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไปครับเราไปสุ่มมันก่อนดีกว่า อ่าก็ ไปดูการ์ดหน่อยมันไม่มีของกาโต้ใช่ไหม อ่าไม่มีของกาโต้เลย หรือว่ามี อ่า ไม่มีของกาโต้เลยเดี๋ยวมาดูของสองตัวละครนี้หน่อย อ่าเริ่มจากเชอร์มี่แล้วกัน
やだなあ。
อ่าผมจะอธิบายง่ายๆคือเชอร์มี่เขามี skill อ่าสายฟ้านะไฟฟ้าช็อตติดตัวแล้วก็ ไอรีวิว skill หน่อย อ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นท่าจับซึ่งส่วนมากใช่ไหม อ่าถ้า อี เอ็กซ์ พวกเนี้ยมันของการ์ดเก่าก็ใส่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมชอบท่าเต้นเขาอะเออโยกโยกย้ายแต่พวกดี อ่า
私の気持ちを込めたフレ。
อ่า
これはおまけ。嬉しいでしょ？
อันนี้มันคนละชุดกับเชอร์มี่ที่ใส่ชุดสีเขียวหรือเปล่า เออ ชุดสีเขียวได้เป็นงูสายฟ้านะ มันคนละท่ากัน อันนู้นของท่าปล่อยสายฟ้ามันไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะ
逃げちゃダメよ。
เออ เป็นต้องตัวธรรมดามันก็อัพมา อืม เราค่อยไปดูแล้วกันว่าเป็นการ์ดไหนนะ
遊びに行ってみようかな。
อ่านี่การ์ดของเขาที่ว่าต้องสุ่ม อ่า <laughs> เอา เอาดุมใส
何を期待してたの？
เอาดุมดุมใส หักหักหลังไป อืม อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะ
やだなぁ。
น่ามาชเวงมั่งชเวงบ้างแก่
これで自由で。
มันเหมือนกับเป็นต้นตำรับของไอ้หนัง ไอ้สักอย่างอะไรที่มีกรงเล็บอ่ะ อืม ได้แม่อะไรสักอย่างนี่แหละ เปตตี้คูเปอร์อะไรสักอย่างแหละ เออ ปาร์ตี้คูเปอร์ จำไม่ได้ แต่ประวัติของ อ่า ของชเวงกับ จางกอฮังคือว่าทั้งสองคนเป็นอาชญากรรมนะ อาชญากรก็ได้คือเป็นแค่มีติดคดีติดตัวกันไปฆ่าคนอ่ะ อืม แบบว่าไม่ตั้งใจนะ มันกับก็เคยเป็นแชมป์ K O F นะ แล้วก็เคยไป ฆ่า อ่า คู่แข่งอะไรสักอย่างนี่แหละ แบบแบบพังมืออ่ะ อืม ก็เลยเป็นชุด <laughs> ชุดชุดติดคุกมา แหมนะ อันนี้ผมค่อยมาอ่านนะ มันเยอะจนผมเหนื่อยใจอ่ะจะอ่านอ่ะ รู้สึกว่าชเวงนี้ของเขายังไงอ่ะ มี อ่า สามารถไปหน้าไปหลังได้นะ นะถ้าพวกเนี้ยแบบเลือกกำหนดเป้าหมายได้ประมาณนี้มั้ย อืม ท่านี้ด้วย
キリキリマイ
เซเว่น เซเว่น <laughs> ลืมแว่น เอ่อ เอ่อ แบบเลื่อนตามอิสระ เออ ส่วนการ์ดของเขาก็อย่างเมื่อกี้ผมพาไปดูที่บิงโกนะ มันแจกนะ
楽しい時間の
อืม
始まりでやんす。
อ่า โอเค ของเขาก็มีเสียเลือดเสียเนื้อนะ พุงเล็บ <laughs> ติดเลือดไหล เออ ก็ประมาณนี้นะ หอมปากหอมคอ
自由でよ。
ก่อนอื่นเราก็ไปเอาไอเทมที่ว่าเป็นกล่องนู้นมาก่อน ผมได้มาสองกล่องอ่ะ เนี่ยครบรอบสี่ปีได้มาสี่กล่องได้เวลาใช้แล้ว ใช้หมด ได้อะไรมั่ง อย่างละใบเหรอ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ โอ้ยต้องมาหาการ์ดอีก ฝนกำลังจะมาแล้ว ผมขอสุ่มใช้ทีละใบก่อนแล้วกัน เป็นสุ่ม battle card เหรอ ไม่ได้ตัวเลยเหรอ เมื่อกี้มันน่าจะสุ่มกล่องได้แหละเออไม่ได้เลยมั้งมา ไม่ค่อยหวังอะไรกับเขามากเลยเพราะมันแจกไง ไม่มีรุ้งมาเลย <laughs> โอ้ยเกลือแท้ อ่า อีกที ยังมีคนได้มากกว่าสองไม่ใช่เหรอเห็นเขาบอกพวกเขาโพสต์อยู่อะ เอาแดง เอาว่าไง ฮะแตกไหมอือ เงียบจริงเอาได้ของมิสเตอร์คาราเต้ อ่า ไป ไปสุ่มตู้เจ็ดพันอันนี้ผมตั้งใจใช้เจ็ดพันจริงนะ อ่าก็เหมือนเดิม อ่าดู rate คือผมได้เฉพาะคาโต้มาผมก็โอเคแล้วอะ อืมจากกิจกรรมนี้ จะใช้ จะแตกป่ะ แน่ แน่ จะร้อนไหมวันนี้จะร้อนไหม วันนี้ไม่ร้อน <laughs> รู้สึกล้างไม่ดี รู้สึกล้างไม่ดี อ่ะเอาสุ่มสุ่มจิตโอเค อืมตึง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 ดูดูดูนะดูแล้วก็ดูนะ ตึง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 ก็ปุ๊บ แตก ได้ตัวมาสักตัวก็โอเคแล้วเนี่ยเออบอกตรง ไม่จะได้ไม่ได้อ่ะมัน ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเฮ้ยเอาแตก ร้อนไหมร้อนไหม อือหือ ไม่ต้องดูอ่ะมันอยู่ไกล อ่าเคียว <laughs> เห็นว่าครบรอบสี่ปีนี้เปลี่ยนแค่ชุดเคียวนะ โอ้ยเป็นอะไรที่ว่าทุ่มทุนการสร้างอ่ะ อ่ะ จะเปลี่ยนกราฟิกอย่างอื่นมากกว่านี้ก็ได้กลัวคนลืมของเก่าว่าไง เอาว่าโอ้ส้มมาเลยทองมาเลย อือหือ ไม่โอเคอะ เฮ้ยลืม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 ไปเช็คเรตติ้ง ลืมไปเช็คดวงเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าเช็คดวงตรงนี้ เออส่งฟรีเช็คดวงก่อน มันไม่ตาม step <laughs> มี step กูก็ด้วยเหรอ อืม อ่ะว่าไง ผมมันยังไม่ดูเซตการ์ดวิ่งควายเลยนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจมาก อ่าได้คลาร์กเหรอ คลาสตีฟ การ์ดต่อ รู้สึกว่า option ของเชอร์มี่ของใบเก่าจะใส่กับตัวใหม่ได้ด้วยนะตัว เอ็ก อะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ดู ไอ้ที่มันเกี่ยวเน้นการท่าจับทุงจับทุ่มพวกเนี้ย แต่การ์ดใหม่มันเกี่ยวกับพวกสายฟ้าไงรู้สึกว่า เกี่ยวปล่อยสายฟ้าแรงขึ้นเนี่ยอืม อ่าตู้อยู่ไหนหาไม่เจอเอาเนี่ย โอเค ไม่รู้ว่าจะมาจะมวย ออกไหมเหลือสี่พันเนี่ยโอ้ย เร็วเกินคาดอือหือ แต่สักเพลงนี่ก็พอแล้ว สักเพลงเดียว เพลงเดียวจริงๆอืม ฟ้าอย่างฟ้าเอามาส้ม อืมเงียบ นะน้องๆไม่รักผมนะจังหวะนี้ อืมโจ อย่าบอกต้องใช้บี้แท้นะขอร้อง ออกเอออืม อืมเหลือประมาณสามครั้งกว่าๆอ่า ตัวเดียวตัวใดก็ได้ออกหน่อยออกหน่อย อ่า แตกไหมร้อนไหม <laughs> แจกสี่พันมันออกแจกสิบพันนี่ไม่ไม่ไม่มีแววเลย เอาชเวงมาปิดตัวชเวงชเวงเนี่ยมาปิดตัวเจ้าชเวงร่างผู้หญิงอ่ะ อืมมาสองชเวงเลย น้องคิมไม่ช่วยอะไรเลย อืม ยอมเกลือเพื่อเธอคนเดียว อืมเงียบ เงียบจริง
次の任務。
อือหือกิจกรรมตั้งยี่สิบเก้าวันอ่ะ อ่ะเหลืออีก ครั้งนิด อ่ะ จิ้มล่างมั่ง ร้อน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  อือหือเอ้ยอบเถอะ ตกใจหมดมา ดูรัว
見せてや。
เดี๋ยว
言葉はいらん。強さを競うのみだ。
อ่าเดมอนโกโกโล อืมไม่มีดวงแล้ว อ่ามาตกลงก่อน เป็นอะไรจ๊ะ ต้องให้ใช้ของใช่ไหม หืมเป็นอะไร เรดดอปศูนย์จุดหกโอ้ย เนี่ยแหละควรจะเลิกเต้นก็เพราะสิ่งสิ่งนี้แหละ <laughs> มาครั้งสุดท้ายมาแปดครั้งทั้งหมดนับรวมเจ็ดครั้งนั่นแหละอ่ะ มันไม่เต็มดีไม่เต็มไม่เต็มหน่วยไง มันต้อง อืม แตก โอเค พอ แป้ว จะล้างตู้ดีไหมอ่ะ ค่อยว่ากันนะ อืม กิจกรรมอีกหลายวัน เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะมาล้างตู้ไหม เฮ้ยน้องคิม น้องคิมไม่ได้ช่วยฉันเลย รู้สึกว่าครั้งนี้ดวงผมจะไม่มานะ ผมก็ก็เลยน่าจะ ดูก่อนแล้วกันว่ากิจกรรมเหลือยี่สิบเก้าวันนะ แต่เห็นเขาบอกว่าสิงหา มันต้องมานะ แต่ถ้ามาจริงคือครบรอบยังไงอ่ะ สี่ปี แล้วก็มาเดือนหน้าเป็น collab อีก คือว่าก็จัดกิจกรรมยิ่งใหญ่ต่อเนื่องเลยนะ อ่า มีทั้งครบรอบแล้วก็มีทั้ง อ่า collab นะ แต่ที่ผมจับสังเกตคือว่ามันไม่มีกิจกรรม อ่า คานิวันมานะ ก็สงสัยยกยอดไปเป็น อ่า collab นะ คอลัมโบของเดือนหน้าแล้วมั้ง อันนี้ผมหวังนะ หวังว่าเขาคงยกยอดไปนั่นแหละ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ จังหวะนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ช้ำใจเจ็ดพันไม่ออกเลย